ร้องไห้ตั้งแต่วันแรกที่หมอบอกว่า มีธรรมชาติไม่ได้ค่ะ ต้องแบบรอปาฏิหาริย์เท่านั้น
การใส่ครั้งแรกของเราไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราจริงจังมากๆเนี่ยค่ะว่า แล้วก็มั่นใจมากๆว่ารอบเนี้ยได้แน่ๆ
อืม
อ่าแล้วพอผลออกมาคือมันไม่ติดเลย
อืม
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะรายการที่แม่ๆทุกคนอยากมานั่งสัมภาษณ์มากที่สุดค่ะวันนี้ครูก้อยสัมภาษณ์คุณแม่บลูค่ะคุณแม่อังศิริจีนย้ายนะคะอายุสามสิบสี่ปีค่ะนักกายภาพบำบัดข้าราชการสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะปัจจุบันตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วนะคะเราลองมาพูดคุยเส้นทางการมีลูกของแม่บลูกันค่ะตอนนี้ครูก้อยอยู่กับแม่บลูในโปรแกรม StreamYard ค่ะสวัสดีค่ะแม่บลู
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยแม่บลูชุดคลุมท้องมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> โชว์หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวลองลุกลุกยืนนิดนึงอยากรู้ว่าโตหรือยังโว้วเอียงข้างแม่ลูกชายแฝดแฝด
เนาะ ใช่ แฝดค่ะ
แฝดยี่สิบเจ็ดวีคคือประมาณแปด เจ็ด แปดเดือน
เกือบเจ็ดค่ะ
เจ็ดเดือนคุณหมอประเมินให้ไหมคะว่าลูกแฝดเนี่ยคุณหมอขอแค่กี่วีคคุณหมอประเมินให้ไหม
สามสิบเจ็ดวีค่ะ
หมอก็ยังขอสามสิบเจ็ดวีคตามทฤษฎีคือปกติอะค่ะคุณแม่ถ้าอายุครรภ์
ใช่ค่ะ
ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดวีคแล้วคลอดเขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็จะตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าแม่พยุงให้ได้เต็มที่ให้ได้สามสิบเจ็ดวีคนะโอเคเดี๋ยวก่อนจะคุยกันให้คุณแม่บลูแนะนำตัวเองอีกครั้งนึงค่ะมีแม่ๆติดตามอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออังสิริจีนยายนะคะ ชื่อแม่บูค่ะ อายุสามสิบสี่จะสามสิบห้าแล้วค่ะ อาชีพเป็นข้าราชการสาธารณสุขค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ
อืมอยู่อุตรดิตถ์
ใช่ค่ะ
หมายความว่าผู้ป่วยที่มารักษาในโรงพยาบาลบางเคสก็จะต้องถูกส่งไปกายภาพบำบัดหลังจากที่รักษาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคุณแม่ก็ทำงานอยู่ตรงนั้นที่คอยช่วยพยุงใช้เครื่องมือตามนัดอ่าโอเคครูก็ว่าถือเป็นอาชีพที่หนักอยู่พอสมควรแม่บลูสามสิบสี่ได้แฝดชายมาสองคนจากวิธี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อิกซี่ค่ะ
อิกซี่ลองธรรมชาติก่อนแม่
ใช่ค่ะ
ลองก่อนไหม
หลังจากแต่งงานก็ลองปล่อยธรรมชาติหกเดือนค่ะ
อืม หกเดือน
แล้วบวกกับอายุที่มันเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอผู้มีบุตรยากเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ปรึกษาที่คลินิก
อืม
พอคุณหมอตรวจแล้วก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า
อืม
ไม่สามารถที่จะมีเองธรรมชาติได้นอกจากเป็นปาฏิหาริย์เท่านั้น
โอ้
คุณหมอบอกว่าต้องอิกซี่อย่างเดียว
โอ้โหแม่โอ้โหใช้คำว่าปาฏิหาริย์นี่คือครั้งแรกที่ไปนี่คือฟันธงมาเลยเธอต้อง ICSI อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกเราความรู้สึกเราเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ICSI มีในหัวไหมเคยมีมาก่อนไหม
ความคือศึกษามาบ้างเพราะว่าดูเพจจากครูก้อยเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ศึกษามาบ้างว่าประมาณไหน
อ๋อโอเค
ไม่ไม่คิดว่าของตัวเองจะยากเนี่ย
ก็แสดงว่าจริงๆอ่ะแม่ติดตามครูก้อยมาก่อนที่จะไปหาหมอมีบุตรยาก
แล้วก็ ก็ ใช่ตามตั้งแต่แต่งงานนะคะพอแต่งงานก็ติดตามแต่ว่าตอนนั้นก็คือคิดว่าตัวเองสามารถมีธรรมชาติได้ก็ยังไม่บำรุงไม่อะไรเพราะว่าที่แบบฉันก็เพิ่งสามสิบสองเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม มันมันเป็นเพราะอะไรถึงต้องขนาดนั้นอ่ะแม่มันหญิงเป็นอะไรชายเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงวิเคราะห์แบบนั้นเลย
เอ่ อ พอตอนที่ตรวจอะค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นที่แบบคุณพ่อเป็นหลักค่ะเพราะว่าพ่อก็คือปริมาณน้อยมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็รูปร่างผิดรูปแล้วก็ความเร็วในการวิ่งว่ายอะค่ะมันน้อยมันขึ้นที่ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมวิ่ง จำนวนตัวที่น้อยเนี่ย
หมอก็เลยว่า
ขนาดไหนที่บอกว่าน้อย
หมื่นห้าค่ะ
หมื่น
ซึ่งซึ่งซึ่งเราดูจากปุ๊บ
หมื่นห้า หมื่นห้าตัวไม่ใช่หมื่นห้าล้านนะหมื่นห้าตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องสิบห้าล้านขึ้น
ใช่ค่ะสิบห้าล้านใช่ค่ะก็ตกใจ
ห้าล้านนี่ก็ยังถือว่าเกือบเป็นหมันเอาจริง
ใช่
โอ้แล้วก็รูปร่างก็ไอ้ที่มีหมื่นกว่านะรูปร่างก็บิดเบี้ยวผิดปกติ
ใช่ค่ะ
แถมไม่วิ่ง
ค่ะ
แบบอืดอีกต่างหากคุณพ่อทำงานอะไรคะคุณแม่
ทำงานเป็นเกี่ยวกับรังสีค่ะของโรงพยาบาลเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ้าว อุ้ยแม่ แม่มาตรงทางเลยมาตรงทางสเปิร์มหายเลย
ค่ะ
คือการที่เราอยู่กับเครื่องมือหรือว่าเอ็กซเรย์รังสีพวกนี้แน่นอนแน่นอนเลยคือเราไม่ได้ทำแค่
ใช่ค่ะ
สามสี่ เดือนไงทำมาหลายปี
ค่ะ
กี่ปีแล้วคะที่คุณพ่อทำงาน
ก่อนที่จะมาแต่งงานสิบปีค่ะ
โอ้โห นี่ไม่แปลกใจเลยนะกูก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต่ำถึงขนาดหลักหมื่นคุณพ่ออายุเท่าไหร่คะคุณแม่
เอ่อปีนี้สามสิบแปดค่ะ
อืมอายุสามสิบแปดด้วยอ่ะตอนนั้นคือพอดูเชื้อปุ๊บเนี่ย ความศักยภาพของสเปิร์มไม่สามารถที่จะทำให้ท้องธรรมชาติแน่นอนพอดูปุ๊บฟันธงเลย ICSI เท่านั้นคือเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดจับเจาะ คราวนี้มาดูคุณแม่บางทีคุณแม่ก็อาจจะแบบเอ้ยไข่เยอะเลิศอายุสามสิบสองคุณภาพดีงามเดี๋ยวมาเลือกสเปิร์มพ่อไม่กี่ตัวก็ได้ปรากฏไม่ใช่
ค่ะ
ของเรามีปัญหาอะไรคะ
ก็ประจำเดือนมามาไม่ปกติอยู่แล้วค่ะไม่สามารถที่จะแบบนับวันไข่ตกได้
อืม อืม
ก็คือบางเดือนก็มาสามสิบสี่สิบห้าสิบถึงมากสุดหกสิบ
อืมโอ้
หกสิบนี่คือต้องไปหาหมอแล้วอะค่ะ
รอบเดือนยาวถึงหกสิบวันหมายความว่าเมนไม่มาเนี่ยทบกันเนี่ยสองเดือนสามเดือน
ใช่ ค่ะ
แสดงว่าขั้นสุดที่เรารู้สึกว่ามันนานไปแล้วนะที่ไม่มาก็คือประมาณสามเดือนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รอบนั้นเลยตัดสินใจทำให้เราไปหาหมอเพื่อกินยาดึงประจำเดือนกลับ
ใช่ค่ะ
พอไปตรวจคุณหมอบอกว่าเราเป็น
พอ สงสัยไทรอยด์พอไปหาหมอไทรอยด์ปุ๊บปรากฏว่ามีภาวะไทรอยด์ต่ำค่ะ
อืม เอามามาจริงๆตอนแรกเราจะไปหามีบุตรยาก
หาหมอถูกใช่ค่ะ
อาหมอสูแต่พอมีปัญหาเอ๊ะมันผิดปกตินะเมนมันขาดแบบนี้หรือจะมีภาวะไทรอยด์ต่ำหรือเปล่าแต่ว่ารู้อยู่แล้วด้วยว่าเป็น PCOS ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โดยที่คุณหมออัลตราซาวด์รังไข่แล้วไปเจอกระจุกไข่จำนวนมากเหมือนลักษณะเป็นถุงน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเค PCOS เนี่ยคือพื้นฐานอยู่แล้วที่จะทำให้เมนผิดปกติไปเจอหมออายุรกรรมปรากฏว่าภาวะไทรอยด์ต่ำในระดับไหนคะแม่
คุณหมอก็มันต่ำแต่ไม่ได้มากค่ะแค่เราควบคุมค่าไทรอยด์ตามค่าแลบให้มันปกติก็คือสามารถที่จะมีได้อะค่ะ
อืม อืม ต้องกินยาไหมคะ
สามารถแบบ ต้องกินค่ะทุกวันนี้ก็คือยังต้องทานยาไปด้วยค่ะ
แสดงว่าไทม์ไลน์ของคุณแม่เป็นแบบนี้ค่ะครูก้อยขอสรุปนะคะตรวจปุ๊บฝ่ายชายแน่นอนมีปัญหาฟันธง ICSI นะคะตรวจปุ๊บฝ่ายหญิงมีปัญหาในเรื่องของไข่ไม่ตก PCOS ประจำเดือนผิดปกติไปตรวจเพิ่มไทรอยด์ต่ำ ต้องรับยาไทรอยด์จนกระทั่งฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาในในระดับที่ปกติก่อนแล้วหลังจากรับยาขอทิ้งช่วงหกเดือนด้วยนะ ทิ้งช่วงหกเดือนก่อนที่จะไปกระตุ้นไข่ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคนี่คือ plan ของคุณแม่เป็นแบบนี้แต่รู้แน่ๆว่า ICSI แล้วเราเริ่มบำรุงไข่ผู้ชายบำรุงสเปิร์มเนี่ยตอนไหน
พอรู้ว่าต้องทำเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่รู้เลยค่ะว่าต้องทำก็เลยมาดูว่า
อืมอืม
ก็ให้กินอะไรบ้างค่ะ
อืมอืม
ก็เลยมาดูกันว่าเออผู้หญิงกินอะไรผู้ชายกินอะไรแล้วก็เริ่มสั่งตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะที่รู้ว่าจะต้องทำค่ะ
อืม วันที่เรารู้ว่าต้องทำแล้วรู้ว่าเราก็มีปัญหาต้องกินยาแล้วก็ต้องทิ้งช่วงด้วยคือเรามี plan ตามที่คุณหมอบอกเรียบร้อยแล้วน่ะตอนนั้นเรา
ค่ะ
ตั้งใจว่าเราจะต้องจริงจังขนาดไหน หลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องทำ ICSI แน่นอน
ตั้งใจว่าแบบต้องพยายามกินทุกอย่างที่ครูก้อยบอก
อืม
ค่ะกินตามทุกอย่างเลยค่ะ
เพราะว่าปัญหาไม่ใช่ว่าไม่ใช่เบานะดูเหมือนดูเหมือนจะเบานะดูเหมือนอายุ อายุอะไรจะเบาแต่จริงๆจริงๆไม่เบานะทั้งหญิงทั้งชายเอาจริง
ค่ะ
สิ่งสิ่งเดียวที่เราต้องทำในที่นี้คือ บำรุงตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่การแพทย์แล้วเรื่องกระบวนการทางการแพทย์ให้ไว้ใจหมอให้ไว้ใจแพทย์
ค่ะ
แต่ประเด็นคือเราต้องเสิร์ฟวัตถุดิบดีๆให้แพทย์ด้วยนั่นคือสิ่งที่เราทำได้เริ่มต้นยังไงบ้างคะเช้าจดเย็นทั้งหญิงและชายไหนลองสรุปนิดนึงค่ะ
ค่ะ เอ่อของพ่อจะกินอ่ารากปลาไหลเผือกค่ะต้มกิ้นกับน้ำผึ้งชานรงค์ค่ะโปรตีนเฟอร์ต้าค่ะแล้วก็น้ำอ่าอินทผลัมค่ะที่พ่อกินหลักๆแล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายเข้าไปค่ะ
โอ อืม อืมโอเค อืมยังไงก็ต้องไปโดนรังสีเหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะเป็นงาน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ของคุณแม่ก็จะกินน้ำมะกรูดค่ะ
ใหม่ น้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรง สัมผัสใหม่ของการบำรุงเพื่อเตรียมตั้งครรภ์
ครูก้อยเลือกให้แล้ว น้ำมะกรูดครูก้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรง ดื่มง่าย เข้มข้น เพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์
นมแพะผสมกับนมอัลมอนด์กินงาดำกินกูดเกย์ค่ะโฟลิกทานค่ะก็จะมีทานโฟลิกอยู่
โอเวอร์ออล นวัตกรรมใหม่เพื่อแก้ปัญหาผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะ
ไม่ต้องเสี่ยงทานวิตามินไม่ตรงจุดบำรุงแบบเสียเปล่า ครูก้อยเลือกให้แล้ว โอ วอ ครบ จบนะคะ
เวลามีประจำเดือนค่ะก็จะมีการทานชาดอกคำฝอยค่ะแล้วก็แพ็คน้ำมันละหุ่ง
ถ้าสมมุติว่าให้คุณแม่ให้คะแนนตัวเองในการ checklist บำรุงก่อนไป ICSI เต็มสิบแม่ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
เก้าเลยค่ะ
โอ้ ให้เก้าคะแนนเลยเคร่งครัดมาก ปรากฏว่าบำรุงอยู่ประมาณกี่เดือนคะ ถึงจะไปกระตุ้น
บำรุงแปดเก้าเดือนเลยค่ะเพราะรอไทรอยด์ด้วย
โอ้ทำไมถึง อ๋อเข้าใจว่าทำไมถึงบำรุงนานขนาดนั้น
ค่ะ
คือเราต้องทิ้งช่วงไทรอยด์อีกหกเดือนอีก
ใช่ค่ะ
อืมปรากฏไปกระตุ้นครั้งแรกได้ไข่กี่ฟองคะ
ยี่สิบแปดฟองค่ะ
โอ้ยดีมาก ยี่สิบเอ็ด ฟอง แต่ต้องบอกว่าเคส พี ซี โอ เอส เนี่ยเขาจะเป็นเคสที่ไข่เยอะอยู่แล้ว โดยตามธรรมชาติของกลุ่มโรคนะคะ ยี่สิบ กว่าฟอง เป็นไข่สุกก่อนดีกว่า เป็นไข่สุกกี่ฟอง
เป็นไข่สุกยี่สิบเอ็ดใบค่ะ
โอ้ เยี่ยมนะ นี่ถ้าเป็น พี ซี โอ เอส แล้วไข่สุกเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้ครูก็ถือว่าแม่บำรุงมาดีมากนะ ถึง blastocyst กี่ตัว
เจ็ดตัวค่ะ
เนี่ยมันก็จะมาในเรื่องของ blastocyst เป็นตัวอ่อน day หนึ่งกี่ตัว
เป็นตัวอ่อนสิบสี่ตัวค่ะที่ติด
อ่า มันหายไปเยอะมากเลยอะ ไข่
ค่ะ
ไข่แม่ดีมาแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แต่สังเกตไหมคะว่าปฏิสนธิเป็นตัวอ่อน day หนึ่งได้แค่ สิบสี่ ตัว เกณฑ์ปฏิสนธิที่ดีต้องเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะสังเกตว่าเกณฑ์ปฏิสนธิของแม่เนี่ยมันตกเกณฑ์คือปฏิสนธิคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าสเปิร์มมีคุณภาพหรือว่าเลือกตัวที่มันเจ๋งได้มากเนี่ยมันต้องปฏิสนธิเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเก็บไข่มาสิบฟองต้องปฏิสนธิได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ฟองหรือ แปด ฟอง ซึ่งจริงๆสเปิร์มรอบนั้นเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วนะ มันได้เท่าไหร่คะแม่วันที่เราตรวจสเปิร์มอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บำรุง
ขึ้นมาเป็นล้านกว่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ จากจากหมื่นห้ามาเป็นล้านกว่า
ใช่ค่ะ
มันเยอะก็จริง คือมันเยอะกว่าหมื่นห้าแต่จริงๆมันยังคือน้อย นึกออกไหม ถ้าเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน เกณฑ์มาตรฐานคือจะต้องเกิน
ค่ะ
สิบห้า ล้านตัว พ่อได้มาล้านกว่าตัว แต่ก็ต้องรู้นะว่าเดิมเขาอะหมื่นหนึ่ง แน่นอนโอกาสที่จะเจอตัวที่ปกติ ก็ต้องน้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค blastocyst กี่ตัว
บลาสโตซีสได้เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวจากสิบสี่ผ่านผ่านเขามาผ่านที่ blastocyst เฉยเลยนะคะก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอ่อน การถึง blastocyst ขึ้นอยู่กับไข่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแสดงว่างานไข่ของแม่จริงๆงานดีนะตั้งแต่แรกเลยงานดีมาตั้งแต่แรก blastocyst เจ็ดตัวไม่ได้คัดโครโมโซม
ค่ะ ค่ะ
เพราะอายุไม่ถึง
ใช่ค่ะอายุไม่ถึงค่ะ
แต่ตอนนั้นคุณหมอแจ้งเกรดไหมเกรดเป็นยังไงอะไรยังไง
A สามตัว
ว้าว
B สองตัวแล้วก็ C อีกสองตัวค่ะ
โอเคก็ยังมี A อยู่นะตั้งสามตัวนะมี
ค่ะ
A อยู่นะโอเคคราวนี้พอได้ตัวอ่อนฟรีซไป เห็นบอกว่าการใส่ครั้งแรกของเราไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะผนังอะไรผ่านหมดแต่
อืม
ไม่แน่ใจว่า เคร่งครัดมากๆจนเกิดความเครียดหรือเปล่าเนี่ยค่ะนอนแบบลางานสิบวันเลยค่ะ
อืม อืมอืม อืม
มันเหมือนเราจริงจังมากๆเนี่ยค่ะว่าแล้วก็มั่นใจมากๆว่ารอบเนี้ยได้แน่ๆ
อืม อืม
อ่าแล้วพอผลออกมาคือมันไม่ติดเลยค่ะ
แต่เวลาคนจริงจังอ่ะมันชอบพ่วง มันชอบพ่วงเครียดมาด้วย เลยอยากเลยอยากจะแนะนำแม่ๆทุกคนว่า
ค่ะ
ให้จริงจังแต่ไม่เครียดคือเราต้องทำให้ดีที่สุดและสุดท้ายก็คือผลลัพธ์มันก็ มันก็จะมายังไงเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงกันไปรอบนั้นพอเราตั้งใจว่า เราเคร่งครัดมาก มันต้องติดสิแล้วผิดหวัง แล้วเรายังไงต่อคะกับชีวิตตอนนั้น
ก็คุยกันนะคะว่า ยังไงแฟนก็บอกว่าต้อง ต้องสู้ต่อ
อืมอืม
ค่ะ ก็สู้ต่อก็บำรุงต่อแล้วก็ไป เริ่มขบวนการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือ ทางเดียวที่เราต้องทำคือการบำรุงต่อ
ค่ะ
ไม่ใช่ล้มเลิกจากการที่ใส่ตัวอ่อนไม่ติด
ค่ะ
ครั้งนี้คือเตรียมตัวใส่เป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอบสองบำรุงผนังมดลูกต่อตามสูตรเลยผนังมดลูกสวยไหมคะรอบสอง
สวยค่ะก็เรียงตามทฤษฎีเลยค่ะเรียงสามชั้นไซส์เนี่ยค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ผนังล่าสุดที่ใส่คือ เก้าจุดห้า เห็นบอกว่าคุณหมอพอใจเลยแล้วก็ตัดสินใจใส่เลย
ค่ะเพราะว่ากระตุ้นสามรอบค่ะตอนนั้นอัดโปรตีนวันละสามซองค่ะ
สนับสนุนโดยเฟอร์ตี้โปรตีนจากพืชผสมมัลติวิตามินบำรุงไข่บำรุงผนังมดลูกสำหรับสตรีวางแผนตั้งครรภ์
รอบสุดท้ายคือใช้ยาจนหมดคลินิกแล้วค่ะ
อืมโอ้โห
แล้วก็กระตุ้น
อืม
ค่ะ กระตุ้นได้สามจุดห้าหมอก็เลยบอกว่าตัดสินใจใส่ แต่อยู่ดีวันที่ใส่มันขึ้นมาสิบตามที่คุณหมอต้องการเลยค่ะ
อืม โอเคคำว่ากระตุ้นในที่นี้คือหมายถึงว่ากระตุ้นผนังมดลูกไม่ใช่กระตุ้นไข่
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดก็คือจริงๆคุณแม่กระตุ้นไข่ครั้งเดียวแล้วก็มีตัวอ่อนเจ็ดตัว
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ ตัวอ่อนเจ็ดตัว ใส่ไปตัวแรกไม่ติด รอบนี้มี A อีกสองตัว
ค่ะ
มาบำรุงผนังมดลูกให้มันขึ้น เพราะผนังมดลูกเนี่ยบาง
ค่ะ
รอบนี้คุณหมอบอกว่าไหนลองเพิ่มโอกาสใส่สองตัว เพราะว่าเราไม่ได้คัดโครโมโซมเผื่อตัวใดตัวหนึ่งเขาอาจจะไม่โอเค อีกตัวหนึ่งจะได้จะได้ติด ตอนนั้นเราคิดในใจไหมว่าเรามีโอกาสติดแฝด
ค่ะ
เอาความจริง เอาความจริงในใจมาเลย
ไม่คาดหวังค่ะแค่บอกว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แค่นั้นเองแล้วก็ทำใจสบายๆก็คิดว่าถ้าเขาอยากมาเกิดเป็นลูกเราเขาต้องติดค่ะ
อืม อืม ปรากฏว่า
ค่ะ
แอบเทสก่อนหรือว่าไปเจาะเลือดเลยหลังใส่ตัวอ่อน
แอบ test ก่อนหลังจากที่ใส่มาเจ็ดวันค่ะ
อ่าอ่า
ตอน test ก็ขึ้นสองขีด
โอ
ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อตัวเองว่า
้ ไม่เชื่ออีก
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่าคนเคยเฟลอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
ขึ้นสองขีดยังไม่เชื่อเลยอ่ะคิดดู ปรากฏไปเจาะเลือด เอช ซี จี ขึ้นเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยกว่าค่ะ
โอ้สี่ร้อยกว่าในอายุครรภ์ประมาณเกือบสี่วีคหลังใส่ตัวอ่อนกี่วันแม่
หลังใส่ตัวอ่อนสิบวันค่ะ
โอเค ถือว่าขึ้นสูงกว่าปกติของเรามาสี่ร้อยตอนนั้นหมอบอกอะไรเราบ้าง
หมอยังไม่บอกอะไรค่ะ
ก็คือหมอยังไม่แยบเราเลย เพราะว่า
ยังค่ะ
อ่า ยังไม่แยบยังไม่แยบแต่ตอนนั้นแม่เริ่มศึกษาหรือยัง เรื่องฮอร์โมน เอช ซี จี
ศึกษาแล้วคืออ่าตอนที่ไปสอบอะค่ะยาเทคนิคการแพทย์เขาก็บอกว่าติดแล้วแล้วก็มีโอกาสจะแฝดนะแม่เพราะว่ามันขึ้นสูงค่ะ
อ่า อ่ามันขึ้นสูงกว่าปกติแต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงปรี๊ดจนถึงขั้นฟันธง
แต่ ค่ะแต่คุณหมอก็
อืม
ค่ะแต่คุณหมอก็เงียบๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสองวันมาเจาะใหม่
อ่า
นะคะ
ตอนนั้นที่วินาทีแรกที่เรารู้ว่า เอช ซี จี เรา สี่ร้อย สตรองมาก แล้วมีโอกาสจะเป็นแฝดตามที่เราศึกษาตามทฤษฎี เรารู้สึกยังไง
ดีใจค่ะน้ำตาไหลเลยเพราะว่าวิมันจะสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ
เราเราย้อนกลับไปคิดมาว่าความสำเร็จของเราที่ได้มาในวันนี้ มันมาจากอะไร
มาจากวินัยการดูแลตัวเองค่ะ
หลังจากนั้นคุณหมอนัดอัลตราซาวด์ลองเล่าวินาทีที่อัลตราซาวด์แล้วเจอถุงตั้งครรภ์ให้ครูก้อยฟังหน่อยค่ะ
อัลตราซาวด์แล้วคุณหมอก็ดูแล้วก็บอกว่าเจอถุงตั้งครรภ์แล้วนะแล้วก็บอกว่าเอ่อมีสองหรือมีสามนะนะคะเพราะว่าตอนที่มันเอ่อจะใส่อะค่ะมันมีตัวหนึ่งที่เหมือนแบบอาจจะแบ่งเซลล์เงี้ยค่ะ
อุ๊ยถามจริงถามจริง อืม อืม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 
แต่คุณหมอก็ดูให้แล้วก็บอกว่าอ๋อมีมีมีแค่สองนะคะ
อืมอืม
ก็คือเจอเจอถุงละ
เป็นถุงตั้งครรภ์สองถุงแล้วก็มีเบบีน้อยนอนกันคนละถุงน่าเอ็นดูมากบางคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้เนาะมันแม่รู้สึกยังไงที่เราเห็นภาพสองถุงแล้วก็มีลูกตัวน้อยอ่ะ
ค่ะ มันแบบมันรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ว่าเฮ้ยเขามาแล้วจริงๆนะแบบให้เราเห็นจริงๆว่ามาแล้วแล้วก็มาแบบคู่กันแบบ
ใช
มัน
่
มันดูน่ารักมากๆนะคะ
น่ารักมาก มันวิเศษมากๆเลย เป็นชายทั้งคู่ ตรวจ ตรวจนิฟตี้แล้ว
ใช่ค่ะตรวจอีกแล้วค่ะ
เรียบร้อยหมดโครโมโซมผ่านและเป็นเพศชายทั้งคู่ แม่บลูฝากถึงแม่ๆคนอื่นหน่อยที่โอเคอาจจะมีปัญหา PCOS หรือว่าปัญหาในเรื่องของสามี หรือปัญหาในเรื่องของไทรอยด์ บางคนก็พับแผน
ค่ะก็จะอยากบอกแม่ๆทุกคนนะคะว่าคือมันต้องสู้ค่ะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่าถ้าเราสู้ที่สุดที่สุดแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะคือไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราก็จะรู้สึกว่าฉันได้ทำแล้วนั่นก็คือต้องทั้งอดทนทั้งพยายามเพราะว่าอันนี้ก็คือทั้งท้อร้องไห้เสียใจคือผ่านมาหมดแล้วกว่าจะถึงวันนี้นะคะ
ถ้า วันหนึ่งลูกได้มีโอกาสดูคลิปนี้ แม่บลูอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
อ๋อก็อยากบอกว่า พ่อกับแม่แบบตั้งใจมากๆที่จะ มีหนูแล้วก็ให้หนูเกิดมานะคะ ร้องไห้ตั้งแต่วันแรกที่หมอบอกว่า มีธรรมชาติไม่ได้นะคะ ต้องแบบรอปาฏิหาริย์เท่านั้น ค่ะเราก็รู้สึกแบบโอ้ทำไมฉันต้องแบบนี้นะคะ ทุกครั้งนะคะที่แบบดูดูคุณแม่ท่านอื่นเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะมาเป็นคุณแม่เหมือนเขาก็คืออยากจะบอกครูก้อยว่าวันเนี้ย หนูได้แบบเอ่อได้เป็นคุณแม่แล้วเนี่ยค่ะ
ดีใจที่มาได้มาสัมภาษณ์ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่
ใช่ค่ะเพราะว่า
วันหนึ่งฉันต้องมานั่งเหมือนกับที่ฉันมองคนอื่น
ใช่ค่ะเพราะทุกทีดูดูทุกเทปแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาได้แล้วเขาได้แล้วเนี่ยค่ะด้วยที่แบบเมื่อไหร่จะถึงวันของเราเมื่อไหร่จะถึงวันของเราสักทีค่ะก็อยากจะขอบคุณค่ะที่ว่าครูก้อยทำเพจขึ้นมาเพราะว่าข้อมูลหรือความรู้พวกนี้ค่ะมันไม่ใช่ข้อมูลหรือความรู้ที่ที่เราแบบไปหาเองได้นะคะคือการที่ครูก้อยทำขึ้นมาแล้วทำให้แม่ๆหลายคนนะคะเหมือนอยากมีลูกเหมือนกันนะคะแล้วมีมีภาวะที่มีบุตรยากค่ะสามารถที่จะมาเรียนรู้มาเข้าใจได้ง่ายเห็นคนอื่นมีบุตรยากก็แนะนำไปดู
สัมภาษณ์ อืม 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 อืม
Baby and Mom นะไปดู Baby and Mom นะจะได้รู้ว่าเขาบำรุงยังไงเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นเหมือนเราอยากให้ทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าการที่
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วมีลูกอยู่ในท้องมันมีความสุขแค่ไหน วันนี้หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆท่านอื่นได้มากค่ะ ครูก้อยขอขอบคุณแม่บลูอังศิริจีนย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำหัวปลีนะคะ เป็นของบำรุงให้กับคุณแม่นะคะ แทนคำขอบคุณแล้วก็แทนความแสดงความยินดีด้วยที่ตั้งครรภ์นะคะ เป็นน้ำหัวปลีหนึ่งลัง แล้วก็โปรตีนเฟอร์ตี้ยังสามารถทานได้ยาวไปจนกระทั่งให้นม ทานวันละซองก็ได้ วันเว้นวันก็ได้ในวันที่เรารู้สึกว่าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอ กินอาหารไม่ถึง เดี๋ยวครูก้อยส่งไปให้อีกสี่กล่อง วันนี้ขอบคุณมากๆ แม่บลูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอัปเดตด้วยนะ น้องแฝดเป็นยังไงคลอดแล้วเป็นยังไง อย่าลืมส่งมาให้ดูด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะแม่บลู พักผ่อน
ค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่เป็นเคสที่แสดงให้พวกเราเนี่ยได้เห็นกันชัดเจนว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครูก้อยจะพูดกับแม่ๆเสมอนะคะว่าทุกๆความพยายามอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จย่อมมาจากความพยายามค่ะ และแม่บลูพ่อเอคือหนึ่งคู่ที่มีความพยายามมากๆ ที่จะทำให้ลูกมาเกิดให้ได้ แล้วก็ผลลัพธ์ผลตอบแทนนะคะ double คูณสองจริงๆค่ะ ลูกแฝดชาย ยี่สิบเจ็ด week นะคะ จากคนที่มีปัญหาเยอะมากทั้งชายและทั้งหญิง แต่สุดท้ายก็สำเร็จได้ อยากให้เคสของแม่บลูเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ๆนะคะ และอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ครูก้อยจะมีคลิปนะคะ ที่สัมภาษณ์แม่ๆ เคสต่างๆ ที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไป อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่